สวัสดีครับ วันนี้ช่องผู้พันนะครับมา DIY เกี่ยวกับฝากระป๋องสเปรย์นะครับก็เป็นฝากระป๋องที่ใช้งาน กระป๋องสเปรย์จนหมดแล้วนะครับ ก็นำฝากระป๋องที่ปิดสเปรย์เนี่ยเราก็จะนำมาใช้งานก็หลายๆท่านที่ใช้งานเสร็จก็อาจจะทิ้งไปนะครับ ต่อไปก็เก็บไว้นะครับ มาไว้เพื่อใช้งานใส่เครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ยังมีประโยชน์ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับลองไปรับชมครับเผื่อนำไปใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับ เราก็จะใช้สว่านเนี่ยนะฮะ เจาะลงไปที่กระป๋องสเปรย์ นะครับเนี่ยครับเจาะลงไปนะครับ เราก็จะได้รูแบบนี้ นะครับ แล้วเราก็ นำนี่ครับ ท่านผู้ชม ก็เป็น น็อต แล้วก็มีแหวนนะครับ เพื่อลองเราก็จะใส่ น็อตตัวนี้ลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็มีแหวนรองตรงนี้ หลายท่านนะครับ อาจจะไม่มีกระป๋องสเปรย์แบบนี้นะครับ หรือไม่ได้ใช้งานสเปรย์เราก็เนี่ยครับใช้กระป๋องน้ำอัดลมหรือว่าขวดพลาสติกก็ได้ครับ ทำเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับก็ น็อตก็ยาวกว่าขอบกระป๋องมาสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อใช้งาน ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มายึดติด ใต้โต๊ะที่ทำงานที่เราใช้ ในการ เก็บเครื่องมือเป็นประจำนะครับ โดยการยึดลงไปเลยครับ เนี่ยครับ ใช้น็อต ยึดแบบนี้นะครับ เราก็จะยึดติดแบบนี้ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ท่านใดไม่มีกระป๋องสเปรย์ ก็เราก็ใช้ขวดพลาสติกก็ได้ครับ หรือ ขวดกระป๋องต่างๆนะครับมายึดติด โต๊ะทำงานที่เราใช้ทำงานแบบนี้ได้นะครับ เมื่อเรายึดติดโต๊ะทำงานก็จะได้แบบนี้นะครับ กระป๋องเนี่ยนะครับเป็นโต๊ะทำงานเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็เป็นกระป๋องฝาสเปรย์กับเศษวัสดุ ที่เรา จะใส่อุปกรณ์เครื่องมือนะครับบนโต๊ะทำงานของเราเนี่ยครับมันก็จะเก็บง่ายแบบนี้ นะครับบิดเข้าได้นะครับไม่เกะกะอยู่ใต้โต๊ะทำงานของเรา นะครับเราก็จะใส่ เครื่องมือนะครับเครื่องมือของเราไม่ว่าจะเป็นน็อต หรือว่าน็อตตะปูต่างๆได้เลยนี่นะครับ เวลาเราจะหยิบใช้งาน บนโต๊ะก็จะง่ายนะครับเก็บไว้แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ ต่อไปเราก็ไม่ต้อง ใส่ถุงนะครับ ก็จะ เก็บเครื่องมือ ในโต๊ะทำงานของเราใช้งานหยิบใช้งานได้นะครับเวลา เราจะเอามาใช้งานบนโต๊ะนะครับก็จะ หยิบจับง่ายไม่ว่าจะเป็นน็อตสกรูตะปูต่างๆก็ใช้งานได้เลยนะครับเมื่อใช้งานเสร็จแบบนี้ เราก็หมุนเก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ หมุนเก็บเข้าไปก็จะไม่เกะกะไม่ชนขอบโต๊ะนะครับก็แบบนี้นะครับ ที่สำคัญแน่นนะครับเนี่ยแน่นเลยนะครับก็สำหรับที่ท่านที่สนใจและชื่นชอบสามารถเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ได้ไม่เกะกะแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ